สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมวันนี้ผมกับเพื่อนฉันเกิกับช่อง PDK c เคชแนลวันนี้จะมาทดสอบการเล่นว่าวกันเพื่อนเนคนไหนอยากดูก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเด็กเ็กนี่เยอะกันมากว่าวใหญ่มากเดี๋ยวจะจะจะปล่อยกันกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคน จะปล่อยกันนีว่ว้าวกว้างกี่เมตรนี่กว้างกว้างเมตรเนอะโอ้ใหญ่มากทุกคนใหญ่มากเดี๋ยวเราแปะจะแปะเงีซื้อพิมพ์ประมาณหนึ่งกิโล what

Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's